ใครเคยเห็นภาพยายกำลังอุ้มหลานอยู่ที่หลังกระบะ ยายเนี่ยกำลังร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจบ้าง ผมได้ไปเจอครอบครัวของคุณยายแล้วก็คุณปู่ของน้องน้ำโขง น้องเนี่ยถูกเขมรกดบึ้มเข้ามาที่บ้านโดนน้อง พอยายเห็นปุ๊บยายก็รีบวิ่งมาหาน้อง แล้วก็อุ้มน้องวิ่งไปตามหมู่บ้าน เรียกคนให้ช่วยหารถไปส่งที่โรงพยาบาลหน่อย สุดท้ายครับน้องก็จากโลกไป ผมได้เจอวันนี้คุณปู่บอกว่านักสิทธิมนุษยชนที่ออกมาเรียกร้องเรื่องเสียงที่ริมชายแดนเขมรเนี่ยไม่เคยเอาเรื่องนี้ออกไปเรียกร้องว่าพวกเขาต้องรับความช่วยเหลืออะไร ไม่มีนักสิทธิกลุ่มนี้มาช่วยเหลือ เพิ่งเห็นนักสิทธิกลุ่มนี้ออกมาเรียกร้องตอนที่เปิดเสียงผีให้เขมรฟัง คุณปู่เนี่ยเขาเตือนเลยครับว่านักสิทธิ์เนี่ยรับเงินเดือนจากภาษีของคนไทยนะ ซึ่งนักสิทธิ์เนี่ยเขาออกมาตอบว่าพวกเขาอะทำตามหลักการนะที่ออกมาพูดเรื่องเสียง ผมก็เลยคิดในใจว่าเอ้าถ้าทำตามหลักการนะน้องกับครอบครัวเขาก็ต้องได้รับความช่วยเหลือสิครับ ถ้าตามหลักการกับหน้าที่ทำไมถึงไม่ไปช่วยพวกเขาซึ่งเป็นคนไทย แต่กลับออกตัวให้กับคนเขมรล่ะ คนเขาก็เลยตั้งคำถามเลยครับว่าตามหลักการหรือหลักกูหรือหลักตามใจฉัน ปัจจุบันทางครอบครัวเขาก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากนักสิทธิมนุษยชนกลุ่มนี้นะ หน่วยงานอื่นๆเข้าไปช่วยแล้วอ่ะทุกคนกดติดตามไว้ครับนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ว่าผมทำอะไรไปบ้าง คนติดตามเท่านั้นถึงจะเห็น ถ้าไม่ติดตามไม่เห็นนะครับ กดติดตามไว้